ตามมาต่อกับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอสมทของเรานะครับคุณมณภาสิริสมบูรณ์ซึ่งเข้าไปพูดคุยกับชนเผ่าปากยอหลังจากเกิดเหตุช้างตายหลายครั้งในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับจนทำให้บ้านปากยอนั้นตกเป็นจำเลยของสังคม ซึ่งถูกระบุนะครับว่าเป็นที่ซ่องสุมของพรานช้างและบุกรุกป่าด้วยนะครับพวกเขาจึงออกมาขอความเป็นธรรมว่าอย่าเหมารวมทั้งหมดครับไปติดตามจากรายงานกันเลยครับ
ชาวปากญอมาก่อตั้งหมู่บ้านในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นเวลากว่า100 ปีแล้วนะคะ มีวิถีชีวิตแบบคนกับป่าพึ่งพากันโดยตลอดค่ะ ผู้นำชุมชนชาวปากญอสะท้อนความน้อยใจจากการถูกระบุว่าหมู่บ้านของเขาเป็นที่ซ่องสุมพรานล่าช้าง เขายอมรับว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับคดียิงช้าง คือนายสมบูรณ์เวนะเป็นลูกบ้านจริง ขณะนี้แม่ของนายสมบูรณ์ก็ยังอาศัยอยู่ แต่ตัวนายสมบูรณ์หลบหนีไปแล้ว เขาบอกว่าคนทุกกลุ่มมีทั้งดีและเลว ชาวปากญอที่กระทำผิด รัฐก็จับกุมไป แต่การเหมารวมทั้งชนเผ่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ชาวปากญอที่หมู่บ้านนี้อพยพมาจากพม่าตั้งรกรากมากว่า100 ปีแล้ว ปัจจุบันมี 99 ครัวเรือน 450 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง บางครอบครัวทำสวนทำไร่ แต่ก็ทำเพียงพอกิน ไม่ได้บุกรุกป่า ตัดไม้ในอุทยานตามที่ถูกกล่าวหา
ผมอยากให้มองในแง่ดีมั่งครับอย่างมองในแง่ลบ ครับผมเพราะผมก็ทำอาชีพทำไร่อยู่มาก็สมัยปู่ย่าตายายครับ ก็ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ไปล่าสัตว์ก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ก็ทำไร่ ก็รับจ้างครับก็ให้มองในแง่ดีมั่งผมขอความยุติธรรมความเป็นธรรมจากรัฐ มาช่วยดูแลปากยอบ้าง
ชาวบ้านที่นี่มีทั้งที่มีบัตรประชาชนแล้ว และที่กำลังรอทำบัตรอยู่ อีกข้อกล่าวหาหนึ่งที่ว่ามีคนจากฝั่งพม่าหลบหนีมาแอบอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนั้น ผู้นำชุมชนกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเมื่อมีญาติมิตรจากฝั่งพม่าเข้ามา จะต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน และตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำการอยู่ ถ่ายรูปทำประวัติ และอยู่ได้ไม่เกิน 15 วัน รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีทั้งปัญหาคนกับป่าและคนกับช้างที่ต้องแก้ไขไปพร้อมกัน
เราก็คงจะต้องมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในบริเวณพื้นที่แถบนี้ด้วย เพื่อให้เขาลดในเรื่องของการเข้าไปพึ่งพิงจากป่า แล้วก็หันมาใช้ประโยชน์หรือว่าเก็บหาของที่สามารถจะหากินได้อยู่ในพื้นที่รอบๆบ้านเขานะครับ
บ้านปากยออยู่ระหว่างห้วยสัตว์เล็กและห้วยสัตว์ใหญ่ ซึ่งเป็นต้นแม่น้ำปราณบุรี พวกเขาบอกว่าทุกคนรักป่า เพราะป่าคือบ้าน มีนายทุนหลายต่อหลายคนมาขอซื้อที่ ไม่มีใครขายให้ อยู่ก็ช่วยรักษาป่า เพราะต้องหาของป่า เก็บกิน เก็บขายเลี้ยงชีพ ป่ากับชาวปากยอจึงอยู่ด้วยกันแบบพึ่งพาตลอดมาและตลอดไป มณภาสิริสมบูรณ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ